Doppelganger โอ้โห slash ใส่ครับตอนนี้โอ้โหการต่อสู้ยังดูเดือดยังไม่รู้ผลครับตอนนี้โอ้โห Magnum Blade กระโดดใส่ครับ Doppelganger โดดฟันตอนนี้เออเหลือเก้าวิเรียบร้อย สวัสดีครับมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับแล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแปดปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Idle Adventure นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาไกด์วันแรกนะครับสำหรับผู้เล่นที่ยังเล่นเกมนี้งงอยู่นะครับ ก็นี้หมีไปถึงด่านสี่สิบและ Doppelganger แล้วนะบอสแล้วนะครับ นี่ Underground สี่สิบแล้ว อันนี้แบบสายฟรีแบบจ๋าๆเลยนะ สายฟรีในสายฟรีของจริง แล้วก็หอไปถึงที่สี่สิบสองแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีอัพ status อะไรแบบนี้นะ ก็เรามาดูในส่วนตัวละครก่อนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นไปถึงสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะให้เราใส่การ์ดในอาวุธครับสองอันแล้วก็ใส่ม่วงสองอันคือพยายามเน้น M Attack เป็นหลักครับแต่ถ้าเกิดเป็น P Attack ด้วยก็ได้แต่ M Attack ดีกว่าถ้าเป็นเวทอะนะ หลายคนที่เล่นเกมนี้ยากเพราะว่าเพื่อนๆไม่ใส่การ์ดครับในในช่วงแรกหมีแนะนำว่า ให้ใส่การ์ดไปก่อนมีการ์ดอะไรใส่ไปก่อนครับ มันสามารถกดถอดได้ด้วยนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย อ่ะอย่างตอนเนี้ยมันเปิดอาวุธแล้วครับแล้วก็หมวกเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆควรถอดใส่ไปก่อนนะครับเป็นไปได้ควรใส่การ์ดม่วงให้หมดแต่ว่าในช่วงแรกถ้าเกิดสมมติเราไม่ค่อยมีการ์ดก็ใส่เท่าที่เรามีไปก่อนนะครับ พยายามใส่ทุกช่องเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะการ์ดสามารถถอดได้กดถอดได้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะเกมนี้ถ้าเรายิ่งปลดเลเวลไวใช่ไหมครับใส่การ์ดได้สองช่องแทบทุกชิ้นก็เล่นง่ายเลยแค่นั้นเองครับหลักๆนะ อ่ะต่อไปในส่วนการอัพ status นะครับซึ่งอันนี้หมีก็เคยบอกแต่คลิปที่แล้วถูกไหมครับ Mage นี่หมีเน้น INT นะ ต่อไปก็เอ่อในส่วนนักดาบให้เน้น Vit ล้วนไปเลยครับเพราะเดี๋ยวเราเรารอเป็น Crusader นะครับ อ่าต่อไป Archer ก็ Dex ล้วนอย่างที่หมีเคยบอกนะครับแล้วก็รอเป็น Ranger Ranger นะครับแล้วก็ในส่วนเวทก็เอาเอา Acolyte ก็เป็น INT นะครับ เอ้ยเขาแนะนำแบบนี้ไม่เอาครับ อืม แต่ในส่วนการ์ดเนี่ยถ้าเกิดของนักเวทดีจริงๆมันคือมิดเทสนะแต่ว่ามันค่อนข้างหายากอยู่ก็มาแล้วแต่ดวงหมีก็ได้การ์ดการ์ดบอสอยู่แต่ว่ามันไปใส่เป็นแหวนกับรองเท้านะซึ่งมันก็ เออมีบวก M Attack ด้วยแต่มันก็ สู้มิดเทสไม่ได้มิดเทสบวกต้องสองสามร้อยเอ้ยมิดมิดเทสมันบวกสามร้อยเลยมั้งใช่ไหม ถือว่าใช้ที่ผมมีเจาะเกาะด้วยนะครับ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือพยายามเอาของที่เป็นของ defense เยอะๆเนี่ยใส่เออหรือจะเป็นของม่วงของแดงที่เป็น defense เยอะๆอย่างเช่นเสื้อหมวก ผ้าคลุมรองเท้าเนี่ยใส่ให้ตัวแท้งอย่างนักดาบครับเพราะว่าถ้าตัวแทงไม่ตายข้างหลังก็ไม่ตายแน่นอนเพราะว่านักดาบมี provoke นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอัพด้วยนะครับ ต่อไปเคล็ดลับที่สองการอัพ skill ก็เนี่ย provoke เต็มไปเลยเพราะว่าเป็น skill หากินของ Crusader ใช้ยาวครับ ต่อไป mage มีอัพตามนี้แต่ว่าถ้าจะถามหมีก็ Fireball นี้เอาจริงๆตอนแรกไม่ต้องไปอัพก็ได้แต่ว่า Frost Drive กับ Soul Strike ต้องอัพนะครับแต่คือจะบอกว่าค่าแต้มอัพ skill มันไม่ได้หายากนะเกมนี้มันหาได้เรื่อยๆนะครับ นี่ธนูหมีอัพตามนี้เดี๋ยวเราไปอัพท่า arm ครับจะเสริม attack เยอะ เอาโคไลท์ต้องไปรอท่า heal ต่อปลดตอนเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วมันจะง่ายเลยจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตลุยเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้บอสก็คือ Doppelganger ครับโอ้โห Doppelganger ภาคนี้โคตรเท่เลยมีผ้าคลุมด้วยอย่างหล่อเลยนะ มีเรียง Doppelganger ป่ะอย่างเท่เลย โอ้โห Doppelganger โอ้โห slash ใส่ครับตอนนี้โอ้โหการต่อสู้ยังดูเดือดจะไม่รู้ผลครับตอนนี้โอ้โห Magnum Blade กระโดดใส่ครับ Doppelganger โดดฟันตอนนี้เออเหลือเก้าวิเรียบร้อยครับโอ้โหกว่าจะตาย ว้าวได้การ M เอ็ม วี พี ด้วย Moonlight ส่วนหอมีติดอยู่สี่สิบสอง damage หมีไม่พอนะแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอออยากจะอยากอยากจะเติมอะไรอัดใช่ไหมเดี๋ยวหมีแนะนำนะครับ เอาเอาแบบคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปนึง ว่าซื้อแพ็คอะไรคุ้มนะครับตอนนี้เราก็จะมาที่ Orc Forest แล้วนะครับเย้เรามา Orc Forest กันแล้ว เราใส่ฟรีใส่เติมน้อยเลยเนี่ยแหละจ๋าๆเลยนะ อืม อ่ะต่อไปในส่วนหอสี่สิบสองขึ้นไปนะครับอันนี้เดี๋ยวหมีลองไปเล่นให้ดูแต่ว่าคือคือที่หมีลองคือ damage มันขาดนะตัวแท้งก็ยืนไม่ไหวด้วยหนอนมันพ่นพิษแรงมาก ตบแรงจริงๆครับ เฮ้ยแต่อาจจะไหวแล้วก็ได้เนี่ยซอเหมือนซอสแมนหมีจะถึกเออไม่ไหวแล้วเออโหแค่ตัวเดียวกูจะตายแล้วเนี่ยเออไม่ไหวแน่นอนนะ ไม่เป็นไรครับก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เฮ้ยวันนี้ธนูไม่ตายว่ะแต่ว่า หอเนี่ยมันจะมีเอ้ยโอ้โหโดนพิษรัวๆตายเรียบเลยครับเนี่ยพิษมันแรงมากวีนอมแม็กแท็กอะเรียบร้อยเลยถ้าไม่โดนพิษก็ไม่ตายเนี่ย อ่ะก็เอาไปนว่าเป็นการจัดทีมไกด์เวอร์ชันหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเออเล่นไม่ผ่านจริงๆ ติดอะไรก็ลองมามาลองจัดทีมแบบหมีได้ก็คือ สี่ ตัวละครที่บอกนะครับ นักเวทเป็นตัวหลักแล้วก็ Swordsman มาเป็นแทงนะครับ แล้วก็ Archer แล้วก็ในส่วนอโคแล้วประกัน เพื่อนๆสามารถเล่นเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเล่น สี่ ตัวละครนี้ยิงยาวยันไปก๊าซเฮมได้เลยครับ สบายๆนะอ่าต้องใช้เวลานิดนึงในการทำของเพราะว่าเราไม่ได้เติมนะครับ แต่เกิดเพื่อนๆอยากเติมใช่ไหมเพื่อนๆกดแพ็คจำกัดเวลาเห็นไหมมันจะมีของพวกไอ้พวกนี้คุ้ม ซื้อไปหมดเลยก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่กะเติม แต่ของม่วงมันก็มันก็ใช้ได้แค่ช่วงนี้แหละ มันก็ดีอ่ะมันก็ใช้ได้แค่ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนหลังก็ต้องไปเปลี่ยนของเป็นของแดงอยู่ดีอ่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเกมสไตล์นี้ได้ของมาก่อนมันก็ไปก่อนถูกไหม อ่าเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Ragnarok idle adventure ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ